สิ้นสุดการรอคอยร่วมกันต้อนรับสุดยอดนักเตะประจำซีซั่นจาก เจ็ด ลีกใหญ่ทั่วยุโรปกับคลาส ยี่สิบสอง Team of the Season วันที่ หก กรกฎาคมนี้ที่เกม FIFA Online สี่ เท่านั้น ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยเด้อพี่น้อง เมื่อวานพวกกู เพิ่งเรียบร้อยโรงเรียนผี Here we go มาเลเซียกันไปเอง มาวันนี้ปวดตับกันอีกแล้ว เป็นเด็กผีในยุค สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมันยากจริงๆเลยนะ <laughs> ถ้าจิตใจคุณไม่เข้มแข็ง มากพอนะฮะ ผมบอกได้คำเดียวว่าอยู่ยากในยุคนี้ สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับ คลิปสรุปข่าวประจำวันที่ สาม เดือน เจ็ด ปี สองห้าหกห้า อีกเพียงแค่ไม่กี่วันละประมาณ ห้าหก วันได้ พลพรรคปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะนั่งเครื่องบินบินตรง มาที่ประเทศไทย เพื่อทำศึก The Match พี่โดจะมาไหมเนี่ย ในคลิปนี้ก็มีอัปเดตข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโต้รุ่งสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับว่าท่าน คิดเห็นประการใดกับข่าวในคลิปนี้ ขอกำลังใจในการทำคลิปนี้จนจบช่วยกันกดไลค์ให้เกิน สองพัน ไลค์เด้อพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าปวดตับนะฮะ ศัพท์ยอดฮิตของช่องเรา นอกรั้วปีศาจแดงอัปเดตข่าวสารตลาดซื้อขายนักเตะที่น่าสนใจต่อเนื่องจากเมื่อวานนะครับแต่ว่าเป็นในดีลของชูกุนเด้นะ สำหรับทางฝั่งบาร์เซโลนาครับรายงานจากซามูเอลมาร์คเดนแล้วก็น้ำมอยลอเรนน้ำมอยลอเรน สายตรงบาร์เซโลนานะฮะ เทียสูงนะครับจาก อี เอส พี เอ็น ฝั่งสเปน และตอนนี้บาร์เซโลนาพยายามจะปิดดีลชูกุนเด้ราคาค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโรซึ่งมันจะไปตรงกับรายงานของน้าโรเมโร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้ จริงๆนะครับก็เคยมีข่าวว่าเซบีย่าพยายามนะอยากตั้งราคาค่าตัวของชูกุนเด้ไว้ที่ หกสิบ ล้านยูโรแต่ณตอนนี้สถานการณ์เนี่ยมันเปลี่ยนไปแล้วเปิดกว้างอยากขายว่าสั้น ส่วนทางฝั่งของเชลซี ลดความสนใจในตัวของชูกุนเด้ลงแล้วนะครับ ไปมุ่งเน้นเป้าหมายที่เดลิกนะซึ่งก็มีข่าวว่าตัวนักเตะมีความต้องการในการอยากย้ายทีมอยากย้ายออกจากยูเว่โดยมีจุดหมายปลายทางที่สามารถเป็นไปได้คือที่เชลซีสำหรับมัตไทเดลิกแต่แมนยูกับเดลิกเนี่ย มันมีข่าวแบบเบาบางดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดสมมติย้ายทีมนะ โอกาสไปเชลซีค่อนข้างสูงครับสำหรับเดลิก ก็ตอนนี้ไม่ได้สนใจชูกุนเด้แล้ว หรือจะใช้คำว่าลดความสนใจลงก็ได้ มุ่งเน้นไปที่เดลิก เช่นเดียวกับในดีลของนาธานอาเก้นะครับ ก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่การเจรจาคืบหน้าไปอย่างมาก ในส่วนของอุสมันเดมเบเล่ แรงข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโวณตอนนี้อุสมันเดมเบเล่กำลังพยายามในการเจรจาหาทางออกเกี่ยวกับอนาคต ให้ได้โดยเร็วที่สุด แล้วก็มีจากสปอร์ตนะครับ สายสเปน บอกว่าเดมเบเล่เนี่ย โอกาสแนวโน้มที่จะย้ายไปอยู่เชลซี น้อยลงไปทุกที น่าตอบรับข้อเสนอนะครับในการต่อสัญญานะ ฉบับใหม่กับทางบาซ่า เห็นข่าวเนี่ยเขาเขียนบอกว่าจะลดค่าเหนื่อยลงมาด้วย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดบาซ่าสามารถปาดหน้าราฟินญาได้จริง เซนชูกุนเด้ ต่อสัญญาเดมเบเล่ และเก็บเฟรงกี้ระยองไว้ใช้งานต่อได้ โอ้โห บาซ่านี่เล่นเชลซีกับแมนยูนี่หงายท้องเลยนะครับ เชลซีนี่โดนหลายดีล ส่วนแมนยูนั้นทำดีลมานานเป็นเดือน กลับมาที่ข่าวของแมนยูนะครับ วันนี้เนี่ยเนื้อหาข่าวก็จะไม่ค่อยเยอะมาก แต่เนื้อเน้นๆนะฮะ แบบว่าจัดเต็มเลยทีเดียวเชียว รายงานจากสกายสปอร์ตนะครับ บอกว่าฟูลแลมมีความต้องการ ในการยืมตัวเอริกไบยี่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมด้วยสัญญาหนึ่งซีซั่น ก็คือจะขอยืมมาหนึ่งซีซั่นพร้อมกับออปชั่นในการซื้อขาด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความยินดีนะ ที่จะปล่อยตัวเอริกไบยี่ให้ยืมตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เนื่องจากไบยี่นั้น ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเอริกเทนฮากซีซั่นหน้า จริงๆ นอกจากไบยี่อ่ะ ฟิลโจแล้วก็ตวนเซเบ้เป็นอีกสองคนที่แมนยูหาทางปล่อยอยู่ คือคุณเสียเซนเตอร์ไปสามคนเลยเนี่ย ทั้งไบยี่ตวนเซเบ้ฟิลโจน มันเลยไม่แปลกที่แมนยูเนี่ยจะพยายามเซ็นสัญญานะครับกับเซนเตอร์คนใหม่ เซนเตอร์ณตอนนี้มีเพียงแค่สามคนนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าปล่อยออกไปหมดเลย ก็จะมีแค่แฮร์รี่แม็กไกวเออร์ วิกตอร์ลินเดเลิฟ ราเฟลวาราน แล้วแต่ละคนเนี่ย ทั้งฟอร์มการเล่นรวมไปถึงสภาพร่างกายก็ดูที่จะไม่ค่อยน่าไว้วางใจด้วยกันทั้งสามคน ในขณะที่ดีนเฮนเดอร์สันครับย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรูปแบบการยืมตัวอีกครั้งหนึ่ง ย้ายไปอยู่ฟอเรสต์ขอให้ความปรารถนา ในการได้กลับไปติดทีมชาติอังกฤษ สมหวังนะครับน้องดีนนะ อยากติดทีมไปลุยศึกฟุตบอลโลกปลายปีนี้ แล้วก็ต้องการเวลาในการได้ลงสนาม ขอให้สมปรารถนานะครับน้องดีน แต่ก่อนอื่นเลยไปฟอเรสต์เอ้ยไม่ใช่ เออถูกแล้วไปฟอเรสต์ยึดตำแหน่งตัวจริงให้ได้ก่อน มาที่ดีลของลิซานโดมาติเนสซึ่งณตอนนี้ดูจะเป็นดีลที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่งทีมงานตลาดซื้อขายนักเตะ ไปทำงานอยู่แบบว่า full เลยนะ หลังจากที่สามารถปิดดีลมาลาเซียได้ ในส่วนของดิวเฟรงกี้เดยอง ตกลงค่าตัวกับบาร์เซโลนาได้แล้ว มันติดอยู่ที่โบนัสเรื่องของ add-on ที่ยังเคลียร์กันไม่เสร็จ ทำให้สามารถเขาเรียกว่าไปโฟกัสอะกับดีลของลิซานโดมาร์ติเนสได้ จากที่ทางข่าวนะครับ เรนข่าวนะฮะว่าลิซานโดมาร์ติเนสยกเลิกวันหยุดพักผ่อนของตัวเอง บินกลับมาที่กรุงอัมสเตอร์ดัม ในช่วงวันอังคารที่แล้วนะครับ ทางตัวเขาได้แจ้งกับอาแจกว่าเขาต้องการย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีก แต่เขายังคิดอยู่ว่า สถานีปลายทางต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมไหนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอล เลือกทีมไหนดี แต่ก็เหมือนเล่ๆนะไปที่แมนยูมากกว่านะครับ เนื่องจากมีเอริกเทนฮากอดีตนายเก่า คุมทีมอยู่ที่นั่นนั่นเอง นี่เป็นข่าวจากสกายสปอร์ต ไมค์เวอร์ไวนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากประเทศเนเธอร์แลนด์ครับสายตรงอาแจกรายงานข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอไปทั้งหมด สี่สิบเอ็ด ล้านยูโร แล้วก็ add-on โบนัส สี่ ล้านยูโร มันจะไปสอดคล้องกับฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับว่าแมนยูไนเต็ดนั้นยื่นข้อเสนอไปจริงๆ และเป็นข้อเสนอที่ดีกว่าอาร์เซนอล แต่สรุปนะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมยังไม่พอใจกับข้อเสนอนี้ ยังไม่พอใจกับ bid นี้ ยังไม่ได้ตัวนะ คือยื่นไปจริงๆนะครับแมนยูยื่นไปตามข่าว สี่สิบเอ็ด ล้านยูโร แล้วก็ add-on สี่ ล้านยูโร แต่อาแจก ยังไม่ตอบตกลง บอกกับทางอาร์เซนอลแล้วก็แมนยูนะครับว่าต้องการข้อเสนอที่มันดีมากกว่านี้ โดยทางฝั่งแมนยูได้ทำการเจรจาเรื่องของสัญญาส่วนตัวกับมาร์ติเนสแล้ว เอริกเทนฮากเป็นปัจจัยสำคัญในการย้ายทีมครั้งนี้ แต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าอาแจกยังไม่โอเคนะ ยังไม่ตอบตกลง ไซมอนโจนนะครับผู้สื่อข่าวจาก Daily Mail tier สี่รายงานข่าวบอกว่าลิซานโดมาร์ติเนสทำการแจ้งกับเอวินฟานเดอร์ซาร์แล้วว่า เขารู้สึกเคารพกับทุกสิ่งทุกอย่างที่สโมสรได้ทำให้กับเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่เขาไม่อยากจะพลาดโอกาส ในการได้ย้ายไปโลดเล่น โลดแล่น <laughs> ในสมรภูมิพรีเมียร์ลีก ที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลเป็นสองทีม ที่กำลังเป็นข่าวอยู่ณตอนนี้ ข่าวต่อไป ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวปีศาจแดง น้องไทยเร็ว บางที่ก็อ่านว่าตีเร็ว เจ้าหนูมาเลเซียจะบินไปที่แมนเชสเตอร์ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ก็คือวันนี้นะ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกาย หลังจากนั้นจะเซ็นสัญญาเป็นผู้เล่นคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ ในช่วงวันจันทร์ ก็คือบินมาวันนี้แล้วนะครับ วันอาทิตย์ แล้วค่อยเซ็นสัญญาเปิดตรงเปิดตัวก็คือวันจันทร์ เอาไว้อย่างน้อยๆ ปิดดีลได้ดีลแรกมาแล้ว ข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นการกดขีปนาวุธไปลงที่กลางใจของเด็กผี ส่วนใหญ่นะ หลายๆคนก็รู้สึกใจหายแล้วก็ ยังมีความหวังลึกๆว่าเจ้าตัวนั้นจะอยู่กับแมนยูต่อในซีซั่นหน้า แต่บางส่วนก็ทำใจไว้รอล่วงหน้าแล้วนะครับว่าไม่ย้ายปีนี้ก็ย้ายปีหน้าอยู่ดี จุดเริ่มต้นนะฮะมาจากการรายงานข่าวของน้าดันแคนคัตเซินแกเป็น tier gossip ก็จริงแต่ผู้สืบข่าวคนนี้ดันแคนคัตเซิน เขารู้จักกับจอร์จเมนเดส เอเย่นของโรนัลโดดังนั้นนะครับข่าวที่มันเกี่ยวข้องกับ นักเตะในความดูแลของจอร์จเมนเดส ถือว่ามีมูลพอสมควรเลยครับ หลังจากที่แกรายงานข่าวนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดอยากย้ายทีม ก็มีออนสตีนนะรวมไปถึงไซมอนสโตนนะครับที่เป็นผู้สืบข่าว tier หนึ่ง ออกมา confirm ว่าเป็นเรื่องจริงครับ ทิศทางเดียวกันนะครับว่าคริสเตียโนโรนัลโดแจ้งกับบอร์ดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงความต้องการในการย้ายทีม หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจยื่นเข้ามาอยากให้สโมสรนั้นพิจารณาแล้วมันจะเกี่ยวโยงกับค่าเหนื่อยด้วยว่ามีสโมสรไหนสามารถจ่ายค่าเหนื่อยให้กับโรนัลโดได้บ้างก็มีข่าวกับนาโปลีเชลซีรวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิก ถ้าเกิดถามผมส่วนตัวนะอันนี้เป็น my opinion นะครับ โอกาสที่จะเป็นบาเยิร์น ส่วนตัวนะผมคิดว่าเป็นไปได้มากกว่าเชลซีรวมไปถึงนาโปลี อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแต่เชลซีก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับเนื่องจากทอดโบลี่ ตอนที่มีข่าวว่านัดพบกับจอร์จเมนเดสในส่วนหนึ่งของบทสนทนาคงจะได้มีการคุยไปบ้างแล้ว ไซมอนสโตนนะเขียนข่าวบอกว่าถึงแม้ว่าคริสเตียโนโรนัลโดจะทั้งรักทั้งผูกพันกับสโมสรรวมไปถึงแฟนบอล แต่ตัวเขานะครับในวัย สามสิบเจ็ด ปีนะฮะเจ้าตัวนั้นยังคงมีความต้องการ ในการจะไขว่คว้าความสำเร็จ ในช่วงบั้นปลายอาชีพโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การได้ลงเล่นบนศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ในส่วนของสโมสรนะครับเดวิดออสตินเขียนข่าวบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้มีความต้องการ ในการจะปล่อยตัวโรนัลโดออกจากทีมไป ยืนยันคำเดิมว่าไม่ได้อยากขาย อย่างที่บอกไปว่ามีข่าวกับเชลซีบาเยิร์นนาโปลี ส่วนปารีสแซงต์แชร์แมง พวกเขาไม่ได้มีความต้องการ อยากเซ็นสัญญานะครับในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นซุปตาที่มีค่าเหนื่อยแพงๆด้วย ก็คงจะจุกกับค่าเหนื่อยของท่านเป้นะฮะน้องเป้ไปนั่นแหละ แล้วก็มีความเห็นส่วนตัวของนัสโตนนะครับที่บอกว่าถ้าเกิดจะมองในมุมของความ balance การปล่อยพี่โดออกไป อาจจะเป็นเรื่องดีนะกับเอริกเทนฮากเพราะแมนยูเนี่ยจะเข้าสู่ยุคใหม่ส่วนพี่โดนั้นโอเค เขาพิสูจน์ตัวเองแล้วนะครับว่าเขายังดีพอในการลงเล่นบนเวทีพรีเมียร์ลีก ฟอร์มการเล่นนั้นยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมยังคงมีความเฉียบขาด แต่แมนยูเนี่ยจะเข้าสู่ยุคใหม่ไง อาจจะเป็นเรื่องดีกับเอริกเทนฮากก็ได้ที่จะได้ใช้แผนหรือว่าสไตล์การเล่น ในแบบฉบับของเอริกเทนฮากจริงๆ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของสโตนนะครับไม่ใช่เนื้อหาข่าวนะไม่ใช่แหล่งข่าวเป็นความเห็นของน้าสโตน ถ้าเกิดสมมติว่าพี่โดนะครับย้ายทีมจริงๆนี่เป็น option นะฮะในกรณีที่ ซี อาร์ เซเว่น ย้ายออกจากสโมสรไป ก็จะมีอองโทนี่มาซิยาว ชาลีแม็กนิวโจฮูกิล ปวดตับเลย เฮ้ยนาโปลีพวกนายเป็นทีมที่มีข่าวกับโรนัลโด เอาโอชิมเฮนมาแลกไหม <laughs> ดูแล้วเป็นไปได้ยากนะครับ แต่ก็แอบหวังนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าโรนัลโดนะครับย้ายไปอยู่นาโปลีทำไมไม่เอาโอชิมเฮนมาแลกล่ะ ถ้าเกิดเสียพี่โดนะ ยังไงซะแมนยูต้องหากองหน้ามาแทนนะครับ และเมื่อไปดูจากรายชื่อกองหน้าในตลาดซื้อขายนักเตะ โอ้โห ปวดหัวเลย ฮาแลนด์ก็ไปแล้ว นูนเยสก็ไปแล้ว มันเหนื่อยตรงหาตัวแทนนี่แหละ ข่าวจากโรมาโน่นะครับ คริสเตียโนโรนัลโดนะฮะบอกกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีมจริงๆในช่วงซัมเมอร์นี้ ต้องการไปจริงๆ เขาต้องการเห็นความทะเยอทะยานมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าจะสามารถเก็บโรนัลโดไว้กับทีมได้ แต่ก็ต้องดูนะ ถึงการตัดสินใจนะครับของโรนัลโดอีกทีนึง ถ้าเกิดสมมติว่าโอเคแมนยูอยากเก็บพี่โดเอาไว้ แต่พี่โดเนี่ยกลับมาซ้อม และเดินไปบอกกับเทนฮากเดินไปบอกกับริชาร์ดอาร์โนว่ายังไงซะ ผมก็อยากย้ายอยู่ดี ผมเชื่อว่าแมนยูเนี่ยจะไม่ขวางนะครับ คือสโมสรอยากเก็บไว้อะแต่ถ้าเกิดคุณอยากย้ายยังไงซะ มันก็ต้องปล่อยตัวออกไป นะตอนนี้คริสเตียโนโรนัลโดนะครับยังไม่ได้ทำข้อตกลงกับสโมสรใดเลย ส่วนจอร์จเมนเดสก็ยังคงดูตัวเลือกต่างๆอยู่ว่าจะเอายังไงต่อ และจะดำเนินการต่อไป อาจจะรอให้โรนัลโดนะครับกลับมาซ้อมเจอกับเอริกเทนฮากตัวเป็นๆ ถ้าเกิดเทนฮากสามารถกล่อมได้หรือว่าสามารถพูดคุยได้ ก็ยังคงมีโอกาสอยู่ต่อ นะตอนนี้นะครับ confirm ว่าโรนัลโดนั้นอยากย้ายจริงๆ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้อยู่ต่อนะ อ่าโอเค ประมาณนี้นะครับ ออสตินก็บอกว่าสโมสรนั้นมีสัญญากับโรนัลโดอีกหนึ่งปี และต้องการให้ตัวนักเตะอยู่กับทีมต่อไป แมนยูไม่ได้อยากขาย ส่วนวิทเวลนะครับ tier หนึ่งจากเดียติก ยู เค บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเชื่อว่าคริสเตียโนโรนัลโดนั้นจะอยู่กับทีมต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งการย้ายทีมของโรนัลโดนะครับอาจไปทำให้ดีลอื่น ที่กำลังทำงานตอนนี้ได้ดี ได้รับผลกระทบ วิทเวลหมายถึงเฟรงกี้เดยองหรือเปล่า แต่เดยองอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่า ย้ายมาอยู่แมนยูจริงๆนะครับ แกน่าจะมาเพราะว่า ทำงานกับเอริกเทนฮากมากกว่านะ มากกว่ามาเพราะว่าอยากเล่นกับโรนัลโดแต่ถามว่า ถ้าเกิดสมมติว่าเดยองอ่านข่าวเจอเฮ้ย กูกำลังคุยเรื่องของสัญญากับทางแมนยูแต่โรนัลโดเนี่ย ย้ายออกจากทีม มันก็ต้องมีแบบ ตังหงิดตังหงิดหรือไม่ก็คิดบ้างแล้วเนาะ <laughs> ในส่วนของข่าวที่ว่าคริสเตียโนโรนัลโด จะยังมาที่ประเทศไทยไหม ไซมอนสโตนนะครับผู้สื่อข่าว tier หนึ่งสายตรงแมนยูจาก บี บี ซี รายงานข่าวบอกว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะครับมีกำหนดการกลับมาซ้อมในช่วง pre-season สัปดาห์หน้า เป็นที่เข้าใจกันว่าเขาจะยังคงเดินทางไปทัวร์ pre-season ที่ไทยและออสเตรเลียด้วยเหมือนเดิม ตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้อยากขายโรนัลโดอยากย้ายแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแต่น่าจะไม่ใช่เร็วๆนี้นะ ดังนั้นนะครับกำหนดการ ที่เดินทางมาที่ไทยวันที่แปดกรกฎาคมมาเตะเดอะแมตช์วันที่สิบสองใช่ไหมครับ ที่ราชมังโอกาสที่จะได้เห็นคริสเตียโนโรนัลโดที่ประเทศไทยยังคงมีสูงเหมือนเดิม อันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะครับนักข่าวสายตรงของสโมสรอย่างนาสโตนเนี่ย tier หนึ่งจาก บี บี ซี เป็นคนเขียนข่าวเองว่า โอกาสที่ ซี อาร์ เซเว่น จะเดินทางมาทัวร์ pre-season ที่ประเทศไทยและออสเตรเลียเนี่ยยังมีเหมือนเดิมลิ้นพันกันและออสเตรเลียเนี่ยยังมีเหมือนเดิม ข่าวสุดท้ายของคลิปนี้มากันที่ลาปอตต้า กับบทให้สัมภาษณ์นะครับในดีลของเฟรงกี้เดยอง จริงๆแล้วนะครับลาปอตต้าเคยพูดแบบนี้นะ เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ผมหาบทให้สัมภาษณ์เดิมไม่เจอแล้วแต่แกเคยพูดเชิงนี้นะครับ คราวนี้ก็มาพูดอีกรอบหนึ่งนะฮะ ลาปอต้าบอกว่ามีหลายสโมสรต้องการเขา ไม่ใช่แค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะเขาคือหนึ่งในกองกลางที่ดีที่สุดในโลกแต่พวกเรา ไม่ได้มีเจตนารมณ์จะขายเขา และเขาก็ต้องการอยู่ต่อ ผมจะพยายามทำทุกอย่างเท่าที่ผมสามารถมีอำนาจและสามารถทำได้เพื่อให้เฟรงกี้อยู่ที่นี่ต่อไป แต่คือมันจะยังคงมีเรื่องปัญหา ของค่าเหนื่อยอยู่ นะก็ต้องมีการแก้ไข ต้องมีการพูดคุยอ่ะประมาณนี้แหละ คำถามเลยคือลาปอต้าเคยพูดแบบนี้ ในดีลของเลโอเนลเมสซี่ หรือเปล่า แฟนบาร์ซ่าในช่องนะครับ ที่ติดตามผมนะมีเยอะแหละ ใครจำได้ว่ามีหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์มาบอกผมทีเพราะว่าผมจำได้ว่าคลับคล้ายคลับคาว่าเคยอ่านว่าแบบ แกเคยพูดประมาณเนี้ยถ้าเกิดมีก็กดหนึ่งมาหน่อยแล้วกันนะใครที่ดู เป็นอ่าพรีเมียร์นะครับตอนเช้าอ่ะ จะให้ผมวิเคราะห์จากสิ่งที่ลาปอต้าพูด keyword นะครับประโยคสำคัญนะอยู่ที่ประโยคสุดท้าย เขาบอกว่า ผมไปทำทุกอย่างที่สามารถมีอำนาจ ในการรั้งตัวเฟรงกี้เดยองอยู่กับบาร์ซ่าต่อไป แต่ว่ามันจะยังคงมีปัญหาเรื่องของประเด็นค่าเหนื่อย ตรงนี้แหละ ท่านผู้ชม คือมันเหมือนกับว่า เขาอาจจะ พูดในลักษณะเฮ้ยบาร์เซโลนาก็ต้องการเก็บตัวเฟรงกี้เดยองไว้กับทีม แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า เฟรงกี้เดยองเนี่ยไม่ลดค่าเหนื่อยลงมา สโมสรก็จะเป็นต้องขายเขา อันนี้ในมุมผมนะถ้าเกิดลาปอต้าไม่ได้มีความต้องการอยากขายเดยองจริงๆทำไมถึงมีข่าว จากสื่อที่มีความน่าเชื่อถือทั้งสายสเปนสายกลางนะครับ พวกโรมาโนเวอร์ไวรวมไปถึงสายอังกฤษ ยืนยันตรงกันว่ามีการตกลงเรื่องของค่าตัว ไม่ได้อยากขายจริงๆเนี่ยทำไมดีล ถึงทำมาจนถึงณตอนนี้ถูกไหม คือเขาพูดอารมณ์ประมาณว่า บอร์ดบริหาร พยายามแล้วนะในการที่จะให้เฟรงกี้เดยองอยู่กับทีมต่อไป แต่มึงก็บรรลุข้อตกลงค่าตัวกับทางแมนยูแล้วไงแต่มันยังไม่ done deal ยังไม่เสร็จสิ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่โอเค บอร์ดบริหารพยายามทำให้เฟรงกี้เดยองพยายามทำทุกทางแล้วให้เขาได้อยู่ต่อ แต่ทำไงได้ล่ะถ้าเกิดสมมติตัวนักเตะย้ายไปจริงนั่นแปลว่าตัวนักเตะไม่ยอมลดค่าเหนื่อย เพื่อที่จะต้องอยู่ต่อ ถ้าเป็นแบบนี้ แสดงว่าผมพูดถูกแล้วอย่างหนึ่ง ว่าคนที่น่าสงสารที่สุดในดีลนี้คือเฟรงกี้เดยองนะครับ เพราะอะไรครับท่านผู้ชมสุดท้ายนะต่อให้เดยองอยู่ต่อจริง มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าครั้งหนึ่งบาร์เซโลนาเคยมีความคิดอยากจะขายคุณจริงๆคุณไม่ใช่นักเตะที่มีสถานะ จะไม่ถูกขายอ่ะ เพราะครั้งหนึ่งอ่ะบาร์เซโลนาก็เคย ไปถึงขั้นตอนที่สามารถตกลงเรื่องของค่าตัวกับทางแมนยูได้ซึ่งสายสเปนสายอังกฤษแรนข่าวตรงกันนะครับ แต่ดีลมันยังไม่เสร็จไงแล้วนอกจากนี้เฟรงกี้เดยองยังไม่เคยเดินไปบอกซาบี้หรือว่าบอกบริหารว่าเขาอยากย้ายทีมแต่มันเป็นความคิด ที่อยากจะขายเขาของสโมสรเองอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกทางไหนแล้ว ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้หมดครับในโลกของฟุตบอลนะตอนนี้นะอยู่ที่ตัวของเฟรงกี้เดยองแล้วว่าเขาจะเอายังไงถ้าเกิดเขามาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นหมายความว่าเขาพร้อมจะเป็นนักเตะของแมนยู และอยากทำงานกับเอริกเทนฮากจริงๆ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาอยู่ต่อ เขาต้องลดค่าเหนื่อยลงมาครับ ถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทืบปุ่มไลค์มา รัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเด้อพี่น้อง ตรงนี้ผมอัดคลิปเข้าไปเพิ่มนะครับข่าวมาตอนประมาณตีห้านิดๆในดีลของคริสเตียโนโรนัลโดครับรายงานจากโรมาโน โรนัลโดนะครับชื่นชมเอริกเทนฮาก เขาไม่ได้มีความขัดแย้งหรือว่าไม่ได้ไม่ชอบนะในตัวของผู้จัดการทีมคนใหม่ เขาคิดว่าเทนฮากเป็นคนที่ดีครับ แล้วก็เหมาะสมกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ของแมนยูด้วยซ้ำ แต่ตัวของโรนัลโดนะครับ ความรู้สึกที่ผ่านมาเขารู้สึกผิดหวังกับบอร์ดบริหารอย่างมาก เขารู้สึกไม่โอเคเลยอะรู้สึกผิดหวังกับเจ้าของก็คือตระกูลเกลเซอร์ มันถือว่าเป็นข้อความที่สร้าง Impact นะ เพราะว่าท่านผู้ชม โอ้โห คุณรู้สึกยังไงล่ะ เมื่อคืนที่ผ่านมา โรนัลโดนะครับคิดว่าสโมสรต้องการเสริมทัพโดยด่วน และตอนนี้นะครับเข้าสู่ช่วงต้นเดือนกรกฎาคมแล้ว สโมสรก็ยังไม่สามารถเปิดตัวนะครับเซ็นสัญญากับใครได้เลย อันนี้จะมีเนี่ยครับตามข่าวคือเจ้าหนูมาลาเซียถูกไหม อันนี้ส่วนตัวผมนะ ในมุมมองของโรนัลโดเนี่ยอาจจะคิดว่า เฮ้ยโอเคมัน here we go ไปแล้วคนนึงมีข่าวว่าได้คนนึง แต่มันจะมี Impact อะไรขนาดนั้นเลยเหรอ ไออย่างเราเนี่ยเรายังคิดเลยนะครับว่าเอ้ยอย่างน้อยๆก็ได้มาคนนึงแต่ มาลาเซียเนี่ยไม่ใช่ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับเขาคือคนที่จะมาเป็น squad depth หรือว่าแย่งตำแหน่งกับชอไม่ใช่มาปุ๊บแล้วแบบลง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงเลย อ่านข่าวกันต่อนะครับผมก็พยายามตีความแล้วก็วิเคราะห์ข่าวให้ ในมุมมองของโรนัลโดนะครับมันถือว่าเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากๆที่สโมสรยังไม่สามารถเซ็นสัญญาคว้าตัวหรือว่าเปิดตัวใครได้เลย โรนัลโดคาดหวังที่จะเห็นแมนยูทำผลงานตลาดซื้อขายนักเตะรอบนี้ให้ได้ดีแต่มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเมื่อเทียบกับทีมอื่น มันทำให้มุมมองของโรนัลโดเปลี่ยนไปเขาไม่อยากอยู่ต่อที่นี่เพราะเขาไม่รู้สึกถึงความทะเยอทะยานของสโมสร ถึงแม้ว่าส่วนตัวนะครับจะชื่นชอบผู้จัดการทีมคนใหม่ จะรักสโมสรแต่โรนัลโดนั้นไม่รู้สึกถึงความมุ่งมั่นความกระหายนั้นเลย ในส่วนของจอร์จเบนเดสกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อหาทางออกและปารีสแซงต์แชร์แมงไม่มีความคิดจะเซ็นสัญญากับโรนัลโด โอเคนี่คืออัปเดตข่าวเพิ่มเติมนะครับจากโรมาโน่นะฮะสามารถคอมเมนต์พูดคุยด้านล่างได้เหมือนเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวผมรอดูก่อนว่าวันนี้มีประเด็นให้ไลฟ์สดพูดคุยได้ไหม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บๆ